ผมมาศึกษาธุรกิจนี้เพื่อที่จะเป็นเจ้าของของรถโกคาร์ทแล้วผมจะซื้อธุรกิจและเซ้งของแม่งทั้งหมดไอ้คันนี้เอาคันนี้ประมาณกี่บาท
มาแสนปลายๆอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันเครื่อง800ซีซี
ตัดนี่กูมาขับรถหรือกูเป็นแล้วดูประกาศหลังกูเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีวัยรุ่นอเมริกา สวัสดีวัยรุ่นชาวสเวดากรสวัสดีวัยรุ่นหีวัยรุ่นหมานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมจักปั๊บโคนะครับผมวันนี้นะฮะเรามีโอกาสได้มาร้านรถเขาเรียกว่ารถเชี่ยอะไรวะรถส้นตีนอะไรแต่กูไม่รู้จักเฮ้ยมีใครรู้จักวะชื่อรถอ่ะเขาเรียกรถอะไรวะ อะไม่รู้คนทำงานไม่รู้จักชื่อร้านรถไอ้สันก็คือวันนี้นะครับผมมาจะเป็นร้านรถแนวแบบโกคาร์ custom นะครับผมซึ่งทำผลิตด้วยมือตัวเอง ผมมาศึกษาธุรกิจนี้เพื่อที่จะเป็นเจ้าของของรถโกคาร์ทแล้วผมจะซื้อธุรกิจและเซ้งของแม่งทั้งหมด แล้วผมก็จะไล่ลูกน้องเก่าทั้งหมดออกเพื่อให้มันตกงานไม่มีงานทำเอาง่ายๆเพราะแม่งกดส้นตีนผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับได้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเที่ยงนั้นแหละโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาไอ้ลูกกระจอกผมก่อนไอ้นี่แต่ก่อนนะตอนมันเรียนมันเป็นลูกกระจอกผมนะไอ้เจ้าของร้านเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันได้ดีแล้วไงมันก็เลยอาจจะลืมผมไปนิดหน่อยมาเดี๋ยวตากล้องตามขึ้นมาเลยครับ โอเคครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำชีวิตแม่งมันๆเลยหรือว่าแบบคือพี่แม่งรวยขนาดนี้แม่งสามารถทำรถทำอะไรได้อะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ผมเรียกผิดๆถูกๆอะ
สันมินิครับ
สันมินิ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าสันมินิ
ชื่อสันครับ
ชื่อสันก็คือตั้งมาของตัวเองไปเลยอ๋อเขาก็คือทำตามพวกฝรั่งอะไรอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็ชอบรถมินิ ใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆถามจริงธุรกิจเริ่มแรกทำมาไงพี่
เริ่มแรกก็ทำร้าน X Bar มาก่อนครับ
X Bar คืออะไร
ก็เนี่ยทำโครงพวก
ก็ไอ้ทำโครงอะไรพวกนี้เหรอ
X Bar ใช่ครับ10 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ10 ปีทำ X Bar ไปเจ๊งแล้วก็เกิดไม่เจ๊งนะเอายังขายอยู่เหรอ
ไม่เจ๊งเนี่ยก็ขายอยู่ใช่ นี่อันดับต้นๆเลยนะเนี่ย
เราเริ่มต้นประเทศไทยเลยเหรอ
ใช่
มีชื่อว่าอะไร ยี่ห้อ
X Bar Racing
X Bar Racing ใครรู้จักคอมเมนต์มาด้วยครับใครไม่รู้จักก็เรื่องของมึงนะครับผมนะก็ไปศึกษาเอานะครับ
ครับ
ทางนี้ก็คือมีอะไรบ้างมาดูดิพี่ล้อเครื่องบินนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นล้อเครื่องบินของ
ล้อรถโกคาร์ทนี่แหละ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่เอารถโกคาร์ท
ผมเป็นล้อ ไอตัวนี้คือถ้าผมเดาไม่ผิดนะที่ผมดูรีวิวมาตัวนี้จะเป็นกล่องน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กล่องเก็บน้ำมันนะอันนี้ทำขึ้นมาเอง
ใช่เป็นมีเนียม
อุ้ยเบานะ
ใช่เป็นมีเนียม
ดูดิ เนี่ยดูผมบอกเลยนะมันเบาจริงนะครับไม่เชื่อลองกระแทกหัวดูไม่เจ็บนะพี่นะ
เฮ้ย
เอาไป
ครับ
หยอกครับหยอกหยอกหยอก ก็บนออฟฟิศก็มีแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมรถไอ้ที่เขาทำดีกว่าว่าเป็นยังไงไป
แค่นี้ ใช่
let's go
นี่นะครับ ครับผม แฟนขับไหมครับ อันนี้แฟนขับมาต้องมี
อยากแบบว่าไม่อยากรีวิวรถแล้วอยากหลับตรงนี้แล้วอ่ะแบบทำยังไงดีวะอยู่ดีอะปุ๊บลงไปเยอะเคยปะแม่มันใส่ปะทรงถามหน่อย
ไม่อะไม่
ก็ฮาๆไปเนาะเป็นตลกไปเรื่อยนะแล้วพี่สักในคิดว่าเท่ปะ
จากสวยงาม
ก็สวยงามอะเนาะผมถามดูเฉยไงแต่คำถามมันอาจจะกวนส้นตีนผมว่าสักเนี่ยแต่ไม่มีอะไรผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วปะ
คันนี้เรือเราไป
คันไหนครับพี่ที่เราจะไปโอ้ยรู้อันนี้ใช้เวลาทำประมาณกี่วันนะพี่ตัวนี้
3 เดือนอ่ะ
ว้าวเริ่มจากเหล็กแป๊บธรรมดาเลยเหรอมาออกอ่ะ
เวลา ใช่เวลาก็เป็นเหล็กนะก็สั่งมา
ฮะ เป็นเหล็กอย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นเหล็กตรงๆแล้วเราก็มาดัดให้เป็นทรงแล้วก็มาเชื่อม
ก็คือ อ๋อเป็นทรงแล้วก็เชื่อมว้าวแล้วมีนี่เขาเรียกอะไรปักกี้เหรอ
โอ้ จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงใช่ครับ
เป็นแนวเดินเหรอ เหรอ แล้วมันขึ้นโครงมาอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นซีซีหรือเครื่องใหญ่กว่าก็ต้องเป็นโค้งที่มันใหญ่กว่าเพราะ
โครงมันใหญ่กว่า
พวกนี้มันจะมีปรับ camber หน้าหลังได้ใช่ครับ
มีเกี่ยวแคมไหม
<laughs> ปรับอย่างเดียว
ไม่มีนะ โอเคไอ้คันนี้เอาคันนี้ประมาณกี่บาท
เสร็จเลยก็หลักแสนอยู่แล้ว
แสนประมาณ100,000หรือ200,000 300,000
ประมาณแสนปลายๆอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันเครื่อง800ซีซี
อ๋ออันนี้มันเครื่องของอะไร
เครื่องบิ๊กไบค์Z800
เย้ดูโอเคเดี๋ยววันนี้เราตัดไปที่การลองขับที่เขาเรียกว่าอะไรวะที่จัดสถานที่ไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
แบบทางเรียบอย่างดีเลยนะ
ทางแบบ
ทางเครื่องบินเลยนะ
อย่างดีอ่ะสะอาด
ทางแบบเรียบสะอาดเลยนะขอเป็นถนนรันเวย์นะพี่ขอเป็นแบบทางเรียบจรวดเลยแล้วกัน
ยาวๆแล้วปุ๊บพอติดลมปุ๊บ
โอเค
บินขึ้นเลยอ่ะ
โอเคผมติดต่อมาเนี่ยผมอยากจะติดปีกด้วยซ้ำแบบบินแม่งไปดาวอังคารต่อโอเคได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่นู่นนะครับแล้วเจอกัน let's go ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้พี่นี่ที่พี่พูดใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหมตรงนี้ที่ว่าพื้นดีๆรันเวย์อะไรนะ
ใช่ใช่ ไม่ก็รู้นะนายจะมาผมก็สั่งให้เขารื้อพื้นออกให้หมดเลย
ก็คือถนนอะไรก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกคือผมแม่งรีคอนเก่าอ่ะเป็นทหารเก่ามาก่อนนะครับก็คือจะเจอถนนหาอะไรก็คือแบบมีเหวไหมอารมณ์แบบว่าแบบจ้ำลงมาจากเหวแล้วตกลงมาแบบใต้ภูเขาอะไรเงี้ยไม่มีนะ
สูงไหม
อ๋อจำเลยเดี๋ยวลองดูว่ารถกับผมใครจะพังก่อนกันไปเดี๋ยวเราไปดูการขับกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงเฮ้ยเดี๋ยวรอเอารถลงมาก่อนไป ว่าคุณน่าจะเป็นมะเร็งตายก่อนขับรถเนี่ยไอสัตว์ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลย ขอต้องเหยียบคลัตช์ด้วย
ใช่ค่ะ
เวนเอ้ย ขับยังไงให้เท่สัตว์เข้าใจป่ะแล้วมึงดูโกของเก่ง ไอ้สัตว์นี่กูมาขับรถหรือกูเป็นแหลมดูประกาศหลังมั้ยเนี่ย แม่งแรงใช้ได้เลยว่ะไม่ใช่แม่งจำเนินนะไอ้เหี้ยซี่โครงเหล็กแม่งไม่หักไงสัตว์มึงคิดดูดิเหี้ยดีกูแม่งไม่ตายอ่ะแต่แม่งกูอยากจำแล้วแบบว่าคอลงมาแบบคอพับเลยมันจะเป็นยังไงวะกูจะเผื่อได้เข้าโรงพยาบาลห้อง VIP อะไรเงี้ยเพราะว่ากูทำประกันมาไงแบบ กูอยากลองใช้ประกันดู
ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่า
มีลอตเตอรี่มาขายด้วยอ่ะ ดูด้วยครับดูแม่ค้าด้วยครับ พี่เหมาหมดเลยป่ะเดี๋ยวไปส่ง รถลอตเตอรี่ที่หลังเฮ้ยไม่ต้องถ่ายแล้วกูว่าคัดเลยไปเดี๋ยวไปส่งลอตเตอรี่ ส่งไปขายให้เลยใช่ไหม
อะไร
อะอะไร
พ่อเขาอยู่สายยืมลุง
ไม่ผมว่าจะพาน้องไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พ่อเขาหวง
ขาย ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ในรถเก๋งให้หน่อยลอตเตอรี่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 อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรมันเลยว่ะไอ้สัตว์โอ้โหสำหรับใครนะครับผมที่ชอบหรือว่าแนวนี้นะครับผมแนว custom นะครับเดี๋ยวติดต่อพี่เขาได้เลยแม่งสุดจริงกูขับให้แม่งพังเลยไอ้สัตว์เอาง่ายใครอยากมาลองก็ลองทนมือทนตีนนะแต่ระดับกูก็คือแบบว่ากูเคยขับเครื่องบินเจ็ตมาแล้วไงนึกภาพออกปะอ่ะพี่สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าติดต่อได้เพจไหน
ครับ X Bar Racing แล้วก็สันมินิในหัวเก่า
โอเคแล้วก็
ครับมินิบักกี้
มีช่อง YouTube ไหม
สันมินิใช่
ช่อง YouTube โอเคแล้วก็ไปติดตามตอนต่อไปว่าเราจะไปกวนส้นตีนหรือไปรีวิวที่ไหนกันต่อวันนี้เราก็ไม่โดนส้นตีนแล้วแต่ว่าขับสนุกมากๆเลยแล้วก็อยากให้คนไทยอุดหนุนสินค้าของไทยกันเองแล้วเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ ไป
Yes, I have.